อดีตนางแบบสาวชื่อดังต้องเสียโฉมเพราะพิษศัลยกรรมช้ำใจเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยแครอลไบอันเธอบอกว่าชีวิตเธอนะครับเหมือนตายทั้งเป็นเธอไม่สามารถจดจำตัวเองอีกต่อไปเหตุได้เกิดขึ้นเนื่องจากเธอตัดสินใจไปฉีดฟิลเลอร์ที่หน้าผากเพราะว่าอยากทำให้ใบหน้านะครับดูอ่อนกว่าวัยแน่นอนและอายุเกือบ50แล้วตอนนั้นน่ะการฉีดมันก็ดูเป็นเรื่องปกตินั่นแหละแต่หลังจากไม่กี่เดือนต่อมานี่ตีใบหน้าของเธอก็เริ่มบิดเบี้ยวและบวมเกินกว่าจะจำเป็นที่โหดร้ายไปกว่านั้นนะครับมันทำให้เธอตาบอดถาวรไปข้างหนึ่งเลยเธอได้เผยออกมาว่าทุกครั้งที่มองกระจกมันรู้สึกเหมือนเห็นคนแปลกหน้าไงก็ไม่รู้ใบหน้าน่าเกลียดจ้องมองกลับมาเสมอจึงทำให้เธอไม่อยากส่องกระจกอีกต่อไปถึงแม้ปัจจุบันเธอจะมีอายุ58ปีแล้วก็ตามเหตุการณ์ผ่านมาหลายปียังไงก็ยังไม่ชินเธอยังคงตกอยู่ในความประหม่าความไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็เป็นเรื่องยากมากๆเลยที่ตัวเธอเองเนี่ยจะยอมรับว่าเธอไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอีกต่อไปอันนี้ช่างน่าเศร้าใจน่าเห็นใจเหลือเกินน่ะไม่รู้ว่าที่ฉีดไปเธอแพ้หรือว่าตัวยาไม่ดีกันแน่จะรับผิดชอบไงได้ล่ะเนี่ย สาวอิหร่านโมหน้าใหม่กว่า50รอบเพื่อให้เธอคล้ายกับแองเจลิน่าโจลีถือว่าเธอเป็นคนดังบนโลกออนไลน์ที่หลายคนต่างให้ความสนใจเนื่องจากว่าจุดประสงค์เธอนี่แหละซาฮาทาบาเป็นหญิงสาวชาวอิหร่านวัย20กว่าปีได้สร้างความช็อกบนโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเลยเธอทำทุกวิถีทางให้เหมือนโจลี่มากที่สุดลดน้ำหนักก็แล้วศัลยกรรมก็แล้วโดยที่เธอนะครับไม่รู้เลยว่ามันเป็นเส้นทางนำไปสู่หายนะน้ำหนักเธอลงเร็วโคตรๆ40 โลภายใน1เดือนนะเอาตีเรียกได้ว่าคลั่งไคล้หลายหลายการศัลยกรรมทำให้ใบหน้าเธอเปลี่ยนไปไม่รู้จะดีใจหรือว่าตกใจก่อนดีมองไปก็คล้ายๆซอมบี้อยู่เด้อดวงตากลมโตปากโอ้โหอย่างโดดไม่รู้ไปโกรธใครมาวะน่าใหญ่ขนาดนั้นแน่นอนคนส่วนใหญ่คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าใบหน้าของเธอเนี่ยมันดูน่ากลัวแล้วคุณผู้ชมเองล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับใบหน้าหญิงสาวชาวอิหร่านคนนี้ นางงามสาวรัสเซียได้ออกมาเผยว่าการทำศัลยกรรมของเธอพลิกชีวิตใบหน้าเสียโฉมแบบดึงกลับไม่ได้เธอไม่อาจหลับตาหรือยิ้มได้เลยซึ่งการผ่าตัดศัลยกรรมก็ไม่ใช่ถูกๆมีค่าใช้จ่ายสูงถึง 4,000 ดอลลาร์แต่ใบหน้าออกมาไอ้หยาโคตรจะเสียใจอยากจะลดวัยเป็นวัยใสแต่กลับได้ใบหน้าใหม่ที่ช้ำใจกว่าเดิมดูลูกตาของเธอสิครับเกิดจากการทำศัลยกรรมเปลือกตาถึง2ข้างนี่ขนาดรีบรักษาฉุกเฉินแล้วเนี่ยมันเกิดจากภาวะเนื้อเยื่อตายหญิงดังกล่าวได้ยื่นฟ้องแพทย์ถึง2รายถึงจะชนะยังไงก็ยังเสียใจอยู่ดีโอ้โหใบหน้าเดิมยังสวยแต่ดันซวยการผ่าตัดผิดพลาด พีซิล่าเพสลีเธอเป็นนางแบบชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงเรียกได้ว่าโด่งดังสุดๆในทศวรรษ 1960 แถมเป็นภรรยาของราชาเพลงร็อกแอนโรลอีกด้วยชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความเย้ายวนแน่นอนล่ะครับต้องมีเอกลักษณ์โดดเด่นตลอดเวลาจะมาปล่อยหน้าให้ไม่สวยก็ไม่ได้จนเธอได้ตัดสินใจรับการผ่าตัดครั้งแรกมันควรจะย้อนวัยสวยใสกว่าเดิมแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้กลับออกมาธรรมดามากแน่นอนจะปล่อยไว้ให้คาใจก็ไม่ได้อีกเธอจึงตัดสินใจไปพึ่งมีดหมอ 2-3 ครั้งนู่นน่ะกว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นที่น่าพอใจ จากจมูกค่อนข้างใหญ่กลายเป็นเล็กเรียวและแน่นอนนะครับพอออกมาถูกใจก็ติดใจอะตีจากนั้นเธอก็ได้พึ่งมีดหมออยู่เรื่อยหรือเรียกได้ว่าการเสพติดการศัลยกรรมนั่นแหละแน่นอนผลลัพธ์ก็ไม่ดีเสมอไปซึ่งเป็นสาเหตุที่มีข่าวลือว่าพิสซิล่าเขารับการผ่าตัดบ่อยจัดๆทั้งใบหน้าของเธอนะครับตอนนี้ไม่มีธรรมชาติและสิ่งที่น่าตกใจเลยก็คือเธอได้พลาดไปรักษากับหมอเถื่อนโดยที่ข้อมูลแจ้งมาว่าสิ่งที่ฉีดเข้าไปในหน้าของเธอเป็นสารชนิดเดียวกันกับชิ้นส่วนผลิตรถยนต์เอามาฉีดใส่หน้าคนเนี่ยนะได้เหรอผลลัพธ์ที่ได้จึงเลวร้ายจากใบหน้าที่สวยงามกับบิดเบือนไปอย่างถาวรแน่นอนนะครับเธอเป็นเหยื่ออีกหนึ่งรายของฝันร้ายในการทำศัลยกรรมถึงจะกลับไปทำศัลยกรรมหลายครั้งก็ตามก็ไม่สามารถแก้ไขความเสียหายนี้ได้ เป็นฝันร้ายที่ไม่คาดฝันเลยที่ได้เกิดขึ้นกับวิชาทักกาชายหนุ่มที่ตื่นขึ้นมาหลังจากไปทำศัลยกรรมจมูกแต่ว่าถูกหมอตัดเอาจมูกออกไปเฉยเลยโดยชายคนนี้นะครับได้ออกมาพูดว่าตั้งแต่หย่าร้างกับภรรยาไปอ่ะก็อยากหาอะไรใหม่ๆเสริมความหล่อให้กับตัวเองนั่นแหละจึงเริ่มมาเลงไปทำศัลยกรรมจมูกในตอนเข้ารับการผ่าตัดครั้งแรกมันก็ดูเป็นที่ไม่พอใจอ่ะเนาะจึงตัดสินใจกลับไปแก้หลายครั้งมากๆบวกกับมีปัญหาทางการหายใจประมาณว่าหายใจไม่สะดวกอะไรประมาณนี้ครับทุกคนบวกกับการติดเชื้อจากการผ่าตัดครั้งแรกด้วยพระเจ้าช่วยทีนี้เริ่มไปกันใหญ่อะตีทำให้เขาเสียภาพลักษณ์หน้าที่การงานแน่นอนไปทางไหนไม่มีความมั่นใจต้องใส่แมสปิดบังใบหน้าตลอดจากคนที่ครั้งหนึ่งมีความมั่นใจเป็นอย่างมากตอนนี้ต้องซ่อนตัวสันโดษอยู่แต่ในบ้านแน่นอนนะครับมันสร้างความเสียหายอย่างชัดเจนเลยเนี่ยเป็นความผิดพลาดของแพทย์แท้ๆเลยไปคว้านจมูกเขาออกได้ไงอะแถมยังใส่ท่อหายใจแค่รูเดียวอีกทุกอย่างในชีวิตเขานะครับพังทลายหมดเรียกได้ว่าจมดิ่งเป็นโรคซึมเศร้าเลยทีเดียวผมลืมบอกไปนะครับทุกคนชายคนนี้เขาผ่าตัดในเมืองหลวงของอินเดียซึ่งถือเป็นหมอที่มีชื่อเสียงพอสมควรไม่น่าเลยโชคร้ายจริงๆ เขาว่ากันว่าผู้หญิงคนนี้นะครับเธอมีค่าตัวที่แพงสุดในโลกแล้วไม่ใช่ค่าตัวอะไรหรอกเด้อแต่ว่าเป็นค่าตัวในการศัลยกรรมบนร่างกายมูลค่าบนร่างเธอนี่มหาศาลเลยทีเดียวจุดเด่นของอแมนด้าเลพอลนั่นก็คือเธอเนี่ยเคยเป็นชายมาก่อนเริ่มศัลยกรรมตั้งแต่อายุ19อ่ะจากนั้นเธอก็ไม่เคยห่างจากมีดหมอจนหน้าตานี่สวยแวววาวจนแอบน่ากลัวไปหน่อยเรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละคนไม่ใช่เพียงแต่ใบหน้าของเธอเด้อแต่ว่าผ่านมีดหมอตั้งแต่หัวจดเท้าอ่ะถึงแม้ปัจจุบันนะครับอายุเธอเกือบแตะ50แต่ก็ยังไม่ขมิบแต่งนู่นเติมนี่อยู่เรื่อยๆเวลาเธอจะส่องกระจกทีไรจะไม่ให้ร่างกายมีข้อบกพร่องแม้แต่หน่อยเดียวถึงแม้ว่าคนรอบข้างจะทักท้วงขนาดไหนแต่แมนด้าก็ยังปลอบใจตัวเองเพื่อให้ไปต่อไม่อยากชะลอวัยอยากสวยหน้าใสอย่างกับวัยรุ่นเธอพยายามฉุดรั้งวัยสาวให้นานที่สุดแต่ผลของมันเนี่ยทำให้หน้าดูแข็งร้าวอย่างกับสวมหน้ากากไว้ตลอดเวลาไอ้หยาเธอได้กลายเป็นเซเลบแวดวงฮอลลีวูดที่ถูกจิกกัดหน้าตาไม่ว่างเว้นแต่ละครั้งในยามเวลาที่เธอออกงานน่ะแต่ถึงยังไงก็ตามทีเธอก็ยังรู้สึกภูมิใจในตัวเองอยู่ดีที่มาไกลได้ขนาดนี้เกินขีดจำกัดตัวเองแล้ว เธอยอมทุ่มเงินกว่า 3 ล้านบาท เพื่อแปลงโฉมตัวเองให้เป็นตุ๊กตาเดินได้ ทาร่าเจนแมคโคนาสาวจากเมืองเมลเบิร์น แน่นอนนะครับมองไปไม่มีเค้าโครงของธรรมชาติเลย ไม่ว่าจะเป็นใบหน้ารวมไปถึงร่างกายตามตัว เรียกได้ว่าตรงไหนทำได้นะครับ เธอใส่เต็ม max up size ล่าสุดที่ 1,050 ซีซีปาติโถโอ้โหยังใหญ่โต เป้าหมายของเธอคืออยากเป็นเหมือนตุ๊กตาที่มีชีวิตจริง ปากนี้ก็ฉีดไปเลยให้เต่งตึงที่สุด ให้ใครมองมาสะดุดตาค้างเป็นแถวทำมาขนาดนี้เธอยังไม่พอใจ เธอยังกล่าวไว้อีก ว่าฉันยังคงทำต่อไปเรื่อยๆ จะไม่ขอพักเมื่อยและเสียเวลา เธอบอกว่าอยาก up size เป็น 1,500 ซีซีบวกกับเปลี่ยนสีขนตาใหม่ทำตาแล้วก็ยกคิ้วขึ้น และสิ่งที่เธออยากทำมากที่สุดก็คือ การผ่าตัดเอาซี่โครงออกท่านผู้ชม เพื่อที่จะให้เอวเนี่ยเล็กลงกว่านี้ทำมาขนาดนี้ยังไม่เพียงพอสำหรับเธอ สาวสังคมชั้นสูง อย่างกับมิเคล่าโรมานินี เธอเป็นสาวที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ในสังคมความสวยงามในอิตาลี เวลาที่มีงานปาร์ตี้สุดหรูทีไร แน่นอนนะครับสาวคนนี้ไม่มีพลาด เรียกได้ว่ามีการ์ดเชิญไปตลอด ชีวิตของเธอมีครบทุกอย่าง แน่นอนความสวยงามมาและความมั่งคั่งรวมไปถึงสถานะ perfect แหละชีวิตโคตรจะดี จนเธอได้เริ่มมีการฉีดปากครั้งแรก ได้เป็นจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตเธอตลอดไป จากที่เสริมฟิลเลอร์ปากเล็กน้อย ค่อยๆทยอยฉีดให้มันใหญ่ขึ้นโตขึ้น จนเรียกได้ว่าเป็นการเสพติดฟิลเลอร์เลยก็ว่าได้ แต่ว่าเจ้าฟิลเลอร์ตัวร้ายนี้ที่ไม่ได้เปลี่ยนแค่ปากของเธออย่างเดียว แต่มันส่งผลทำให้ใบหน้าเบี้ยวไปทางหน้า ผิวหนังที่เคยบอบบางดูขยายขึ้น เต่งตึงจนแบบแทบปริแล้วอะเธอบอกว่าตอนนี้เจ็บปวดเหลือเกินแต่ว่าอดทนเอา ในส่วนเรื่องที่น่าเศร้า ก็คือเธอยังคงยืนกรานว่าเธอจะดูดี แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ต่างพากันมุบมิบว่าการเปลี่ยนแปลงของเธอเนี่ยสุดโต่งเหลือเกิน จนในตอนนี้เธอถูกแบนออกจากสังคมบางกลุ่ม จากสาวที่เคยเป็นตัวแทนของความสวยงามของอิตาลี แต่ทุกวันนี้กลายเป็นที่รู้จักในนามปีศาจริมฝีปาก อันนี้ผมพากตามข่าวต่างประเทศเลยเด้อ อาจจะมีบางคำบางประโยคที่จี๊ดไปหน่อย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอทำแล้วมีความสุขก็ปล่อยเธอไป แต่ก็ต้องทำใจรับผลที่ตามมา ของคนในสังคมที่เธอสุงสิงอยู่ด้วยทำมากเกินไปนะครับจนกลายเป็นไม่ดี กอแดนเจมส์ปาร์คมองเผินๆไอเราก็นึกว่าสาว ที่ไหนได้เขาเป็นชายที่โมหน้าใหม่ขึ้นมา เป็นหนุ่มชาวอังกฤษวัย 25 ปี ได้ทุ่มเงินไปกว่า 5 ล้านบาท เพื่อโมหน้าใหม่ให้เหมือนเซเลบริตี้สาว ตั้งเป้าไว้อยากให้เหมือนกับคิมคาร์ดาเชียน แต่ออกมาทำไมคิ้วเฮี้ยนขนาดนั้นน่ะ ล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยลุคใหม่อีกครั้งว่าเนี่ยตัดสินใจทำปากให้ดูบางลง เพื่อให้ดูธรรมชาติยิ่งขึ้นนั่นเอง เขาแน่ใจแล้วใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าธรรมชาติอะมีช่วงหนึ่งปากมันอวบอิ่มเต่งตึงมากเกินไป จนฟิลเลอร์มันไหลทะลักออกมา ส่งผลให้แทบขยับใบหน้าไม่ได้เลย ต้องทนทุกความเจ็บปวดเกินจะบรรยาย แต่ก็ต้องท่องในใจว่าเจ็บปวดแต่คือความสวยงามนั่นแหละ และอีกหนึ่งจุดเด่นบนใบหน้าเธอนั่นก็คือคิ้ว น่าจะเกะกะลกหูลกตาละมั้ง เลเซอร์ออกสเกียงแล้วไปจัดการสักใหม่ ให้รูปทรงดูไฉไลมากกว่าเดิม และตัวเขาเองยังมีการวางแผนในอนาคตอีกเด้อว่าจะไปเอาซี่โครงออกเพื่อให้อกเล็กลง บรรจงเก็บรายละเอียดเหลือเกิน ความเป็นจริงมันทำได้ไหมอะทุกคนศัลยกรรมเอาซี่โครงออกเนี่ยนะ โอ้โหจิตใจเขาได้อะยอมเลย คุณแม่ลูกสองอย่างเอพริลมิเชลบาวต้องเศร้าสุดใจเนื่องจากเธอตัดสินใจพลาดเธอเป็นช่างทำผมชาวลอสแองเจลิสที่ต้องทนทุกข์ทรมานความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสทนมานานประมาณ 4-5 ปีเนื่องจากว่าเธอนะครับตัดสินใจไปฉีดซิลิโคนกับคลินิกแพทย์ที่ไร้ใบอนุญาตก็เลยพังงาดเป็นเรื่องอะตีเธอตัดสินใจไปฉีดเสริมให้ก้นยกกระชับยิ่งขึ้นแต่การฉีดนั้นต้องล้มเหลวมันส่งผลให้เธอติดเชื้ออย่างรุนแรงจนเธอนะครับเข้าสู่ภาวะโคม่าเลยแหละต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไม่นานแพทย์ก็ต้องบอกเรื่องที่น่าเศร้าว่าเขาเนี่ยต้องตัดแขนขาเธอออกไปเป็นใครก็คงปวดใจใช่ไหมล่ะเธอได้เล่าว่าหลังจากฉีดผ่านไป2เข็มมันเหมือนจะมีอาการปวดตึบๆพออีก2เข็มที่เหลือแล้วก็โอ้โหรู้เรื่องมันรู้สึกปวดแบบรุนแรงเลยแหละประมาณว่าเหมือนอาการปวดฟันเจ็บคันน่ะกะว่าจะไปเสริมสวยแต่ยังซวยเจอหมอเถื่อนยังกับฝันร้ายเลยเนาะตื่นขึ้นมาไม่มีแขนขาแล้วแต่ทำยังไงได้ชีวิตก็ยังต้องเดินต่อส่วนเธอคงต้องหาอาชีพใหม่ไม่สามารถไปเสริมสวยใครได้อีกต่อไป ฮางไมโอคุหลายคนอาจคุ้นหน้าคุ้นตาเธอมาบ้างเนื่องจากผ่านมาไม่กี่ปีนี้เองได้มีข่าวเป็นอุทาหรณ์ตอกย้ำสำหรับสาวชอบทำศัลยกรรมโดยสาวคนนี้เธอเป็นอดีตนางแบบหน้าสวยเลยเด้อดูจากรูปก็คงรู้นะครับว่าสวยแค่ไหนได้เริ่มทำแต่อายุประมาณ28 ปีเข้าออกห้องผ่าตัดเป็นวเลนเสพติดไปแล้วช่วงนั้นจนหมอนะครับออกมาเตือนว่าให้พอได้แล้วแต่แน่นอนเธอไม่ยอมเชื่อและก็ดันไปหาซื้อซิลิโคนเถื่อนมาฉีดเข้าใบหน้าด้วยตัวเองซ่าเกินผมว่าอันเนี้ยแน่นอนมาส่งผลโดยตรงใบหน้านี่ใหญ่จนผิดรูปผิดร่างต่อมาข่าวว่าเธอประชดชีวิตด้วยการฉีดน้ำมันพืชเข้าไปในใบหน้าอีกปาติโททำลงไปได้ไงใบหน้านี่ใหญ่ขึ้นหนักกว่าเดิมในช่วงนั้นเธอกลายเป็นข่าวดังที่สุดในเกาหลีเลยก็ว่าได้น่าเสียดายใบหน้าเดิมก็สวยฉ่ำวาวเธอดันเฮาทำอะไรไปทั่วเอง เธอใช้ชีวิตเหมือนกับตายทั้งเป็นใครเห็นก็ต้องร้องไอ้หยานี่หน้าไปโดนอะไรเธอเป็นอดีตนางแบบชื่อดังแคโรไบอันสภาพของใบหน้าเธอหลังตัดสินใจไปฉีดฟิลเลอร์เหอรุนแรงจนตาบอดไปข้างหนึ่งเลยครับท่านผู้ชมลูกตาข้างหนึ่งเป็นของเทียมนั่นน่ะใบหน้าดูยับยุยี่ไม่เหลือชิ้นดีใบหน้าบิดเบี้ยวแล้วก็บวมจนแทบจำเค้าโครงเดิมไม่ได้เลยอะเธอศัลยกรรมมาตั้งแต่อายุ 40 กลางๆจนตอนนี้อายุจะ 60 แล้วทุกวันที่เวลามองไปในกระจกเธอยังคงไม่ชินกับตัวเองเธอจะเห็นคนแปลกหน้าสะท้อนกลับมาตลอดแน่นอนนะครับจึงทำให้เธอไม่อยากส่องกระจกอีกต่อไปใครนึกจะทำอย่าประมาทชั่งใจไปเด้อทุกอย่างสามารถผิดพลาดได้เสมอเหอขนาดเธอเป็นคนดังเลือกคลินิกอย่างดีเธอยังกลับมาสภาพนี้ได้เลยที่รุนแรงไปกว่าใบหน้านะครับคือดวงตานี่เลยยังโชคดีนะครับที่ยังเหลือไว้หนึ่งข้างถ้าหากดับไปคู่นิวหูยไม่อยากนึกภาพ ฉายาสาวหน้าแมวต้องยกให้เธอคนนี้โจเซลินไวเดนสไตน์เป็นหญิงวัย 80 เชื้อชาติสวิตเซอร์แลนด์เธอเนี่ยเสพติดการศัลยกรรมแบบนับครั้งไม่ถ้วนจนใบหน้าของเธอนะครับคล้ายกับแมวเมียวเมียวแถมเป็นคนดังในแวดวงของสังคมอเมริกาอีกด้วยเรียกได้ว่ามีสินทรัพย์นี่หลายพันดอลลาร์เลยแหละถ้าย้อนกลับไปในช่วงปี 1970 ใบหน้าของเธอก่อนจะโดนมีดหมอผมว่ามันก็ดูสวยดีนะไม่แย่เลยอะเป็นสาวตาคมผมยาวแบบใช้ได้เลยอะการเวลาผ่านไปในช่วงปี 1998 โอ้โหตานี่คมกริบดุจเหยี่ยว หน้าตานี่เริ่มเปลี่ยนไปแบบชัดเจนแล้ว พอมาปี 2016 ปั๊บไอ้หยานี่คนละคนเลยแหละครับทุกคน เธอเสียเงินไปเป็นจำนวนมากนะครับในการศัลยกรรมเนี่ย บวกกับการใช้เงินที่ฟุ่มเฟือยของเธอ ปัจจุบันข่าวออกมาแว่วๆว่าตัวเธอเองเนี่ยเป็นเศรษฐีล้มละลาย ไม่เหลือเงินติดบัญชีสักดอลลาร์เดียว มีเพียงใบหน้าเธอที่คล้ายแมวเหมียวที่ยังเหลืออยู่ นายแบบชาวบราซิลท่านนี้ หลายคนอาจจะรู้จักกันดีผ่านหูผ่านตามาบ้าง ชื่อของเขาก็คือเซนโซซานเตบาเนสเขาลงทุนกับใบหน้าโฉมใหม่ เป็นเงินกว่า 2 ล้านบาทนู่นน่ะ ลงทุนศัลยกรรมใบหน้าตัวเอง ให้คล้ายกับตุ๊กตาเคนซึ่งเป็นตุ๊กตายอดฮิต ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นหวานใจของบาร์บี้ ทั้งนี้เพราะความชอบส่วนตัวของเขาเอง ซึ่งเป็นของเล่นที่เขาชอบมากสุดในวัยเด็ก พอโตมาจึงจัดการทำตามฝันซะเลย ไม่ใช่ศัลยกรรมเพียงแต่จมูกคางกรามเท่านั้นเด้อ ในส่วนลำตัวก็ทำด้วย เสริมกล้ามเนื้อหน้าอกให้ชวนมองขึ้นไปอีก ยิ่งพื้นฐานตัวเขาเองเป็นคนร่างใหญ่ตัวสูง ไปทางไหนก็โดดเด่นเป็นตะมองเป็นตะมอง แต่หากย้อนไปดูใบหน้าเดิมของเขานะครับ แอบดูดุๆขึมๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ล่าสุดเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ปี 2015 ที่ผ่านมา ชายผู้นี้นะครับต้องจบชีวิตลง ด้วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวหลังจากต่อสู้มานานกว่า 5 เดือน ลินเมย์เธอได้สร้างความหลงใหลกับผู้ชมไปทั่วเม็กซิโก ในช่วงทศวรรษปี 1970 เรียกได้ว่ายุคนั้นนะแจ้งเกิดเลยแหละด้วยเสน่ห์ของเธอที่เป็นนักเต้นระดับตำนาน ทะยานทำได้ทุกท่วงท่าเอาตี แน่นอนล่ะครับพอเวลาผ่านไปนานแสนนาน กาลเวลามันก็ดึงให้เราหน้าเหี่ยวย่นลง เธอก็ปรุงไม่ได้เนาะเห็นใบหน้าตัวเองหย่อนยาน เลยทะยานหวังกับการศัลยกรรมฟื้นฟูใบหน้า แต่ไอ้หยาทุกคนกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่แย่ลงกว่าเดิมมาตี อันไหนดูแย่เขาจะจัดการแก้ใหม่หมด แต่น่าเสียดายกลายเป็นฝันร้ายไปตลอดชีวิต แพทย์ที่เธอไปทำด้วยนะครับไม่มีคุณสมบัติพอ ฉีดน้ำมันอะไรบางอย่างเข้าไปในโหนกแก้ม โดยที่เธอนะครับไม่รู้ตัว ผลร้ายจึงตามมาและไม่สามารถแก้ไขอีกตลอดไป ดีไซเนอร์ชื่อดัง อย่างโดนาเทลล่าเวอร์ซาเช่ใบหน้าของเธอนะครับได้สร้างความตกตะลึง ให้กับผู้คนมากหน้าหลายตาเป็นอย่างมาก เวลาจะออกงานที่ไหนใบหน้าของเธอไม่เคยซ้ำเลย เรียกได้ว่ามีใบหน้าใหม่ตลอดการเปิดตัว แน่นอนว่าชีวิตประจำวันของเธอ ได้อยู่กับนายแบบหล่อๆมากมายภายในบ้าน แต่ปัจจุบันต้องกลับใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ตัวคนเดียวเพียงลำพังเพราะเนื่องจากทำศัลยกรรมมากเกินไป เพียงเพราะด้วยสาเหตุอยากให้คนที่เธอรักเนี่ยมาตกหลุมรักเธอให้มากยิ่งขึ้น แต่แน่นอนนะครับเหตุการณ์กลับตาลปัตรตี หน้าตาของเธอตอนแรกก็ดีอยู่แล้ว ผิวหนังของเธอนี่ตึงเป๊ะ กระชับให้ดูอ่อนวัย ไปเติมแก้มให้ดูเอิบอิ่ม ซึ่งแน่นอนเป็นผลจากการเสริมฟิลเลอร์ จัดการทำเปลือกตาใหม่ ให้ใครมองมาก็หลงใหล แต่พอช่วงท้ายๆในวงการแฟชั่น รวมไปถึงประชาชนทั่วไปเองก็ตาม ก็ต่างพากันกระซิบกระซาบ ว่าการศัลยกรรมเนี่ย มันได้ส่งผลต่อใบหน้าของเธอแล้วเด้อ มีคนดังหลายคนไม่อยากเกี่ยวข้องกับเธออีก เมื่อก่อนนี่เธอเคยเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์แบบอิตาลี แต่ปัจจุบันนี้หลายคนก็ต่างพากันเตือน ว่าทำศัลยกรรมมากเกินไปผลเป็นไงดูเอาเอง ในส่วนเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดนะครับ เธอยังคงไล่ตามความสมบูรณ์แบบ แต่แน่นอนยิ่งไล่ตามก็ยิ่งห่างไกล นั่นก็คือการจะไปทำศัลยกรรมใหม่ไงล่ะ ดูจากหน้าเธอแล้วนะครับไม่เหลือที่ว่างเลย ลินซี่โคโลซิโม หญิงวัย 38 ปีจากฟลอริดาคนนี้ เธอตัดสินใจที่จะรับเลือกการผ่าตัดลดขนาดหน้าอก รวมไปถึงหน้าท้องบวกกับยกก้นด้วย โดยที่เธอนะครับไม่รู้อนาคตเลย ว่าเป็นการตัดสินใจที่นำไปสู่ฝันอันเลวร้าย การผ่าตัดกินเวลาไปหลายชั่วโมง แน่นอนนะครับเธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งตัวแหละผ่าตัดเยอะขนาดนี้ในระหว่างนั้นไม่ค่อยมีบุคลากรทางการแพทย์ดูแลเธอ เธอก็ตระหนักกังวลจิตตกกตี ในเวลาต่อมาเริ่มมีอาการขาชา และมีจุดดำขึ้นใต้ผ้าพันแผลด้วย อาการของเธอชักเริ่มไม่ดีและทรุดลงเรื่อยๆ พระเจ้าช่วย 30% ของเนื้อเยื่อกลายเป็นเนื้อตาย มันจะเป็นเนื้อสีดำๆอะครับทุกคน พอแพทย์นำไปวินิจฉัย ปรากฏว่าเนื้อเยื่อของเธอเกิดจากการบาดเจ็บ และขาดเลือดไปเป็นเวลานานเกินไป นี่แหละครับสาเหตุหลักๆอะแน่นอนเธอต้องเข้ารับการผ่าตัดแก้ไขอะตี จะปล่อยไว้ไม่ได้เลยมันลุกลามแน่ๆหัวหน้าอกของเธอนะครับต้องถูกตัดออกไป มันน่าเศร้าใจไหมล่ะเป็นผู้หญิงอะจะไม่ตัดก็ไม่ได้ด้วยต้องหยุดการติดเชื้อ พอเธอกลับมาบ้านนะครับก็ไปหาโรงพยาบาลใหญ่ ปรากฏว่าติดเชื้อแบคทีเรียในระหว่างการผ่าตัด ต้องได้รับการผ่าตัดแก้ไขเพื่อช่วยชีวิตเธอถือเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสุดๆไปเลยนะครับเนี่ย ตั้งใจจะไปสวยแล้วแต่กลับกลายเป็นแย่กว่าเก่า สาวจีนวัย10 กว่าย่าง 20 เธอมีชื่อว่าโจชุนนา ถือเป็นผู้ที่เสพติดการศัลยกรรม ที่มีอายุน้อยสุดในจีนเลยก็ว่าได้ ในรอบ 3 ปีผ่านมาแก้ไขไม่ต่ำกว่า100 ครั้งอะจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นจากเพื่อนเนี่ยบูลลี่กลั่นแกล้งตั้งฉายาตลกให้เธอ เธอเลยเอาตัวเองนะครับมาพึ่งมีดหมอ ตอนแรกตั้งใจจะทำตาแค่2 ชั้นนั่นแหละ เอาไปเอามาลามไปเรื่อยทั้งใบหน้า พ่อแม่เกลี้ยกล่อมให้หยุด แต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ยอมหยุด ฉุดทำไปเรื่อยจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะทำไปทำมาการศัลยกรรมเหมือนทำให้เธอดูเก๋อ้าวทีนี้เริ่มเครียดแต่ตี คนอื่นเริ่มปฏิบัติกับเธอเปลี่ยนไป แต่ถึงยังไงเธอก็ยังขอลุยต่ออยู่ดี มาถึงทุกวันนี้หมดเงินไปกว่า 20 ล้านละมั้ง เงินจีนประมาณ 4-5 ล้านหยวนลองคำนวณดู พระเจ้าจอร์จบ้านรวยใช่ย่อยเด้อเนี่ย ส่วนใหญ่แน่นอนมาจากเงินพ่อแม่ ผลข้างเคียงที่รุนแรงก็คือการดมยาสลบบ่อยเกิน และเกิดแผลถาวรแต่อายุยังน้อย แต่เธอก็ยังยืนยันว่าทำมันต่อไปอ่ะ สุดยอดยอมใจไปเลยแม่สาวคนนี้ แต่จะว่าไปนะครับดวงตาของเธอก็ใหญ่โพด เหมือนตั้งใจทำใบหน้าคล้ายตุ๊กตาประมาณนั้นเลย ราชาเพลงป๊อปอย่างไมเคิลแจ็คสันแน่นอนว่าทุกคนรู้จักกันดี แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าชายคนนี้ เขาเคยทำศัลยกรรมมาก่อน ย้อนกลับไปถึงการเปลี่ยนแปลงอันมืดมน ในการผ่าตัดศัลยกรรมครั้งแรกของไมเคิลแจ็คสันได้เกิดขึ้นในปี 1979 หลังจากไปประสบอุบัติเหตุ ในการเต้นระหว่างฝึกซ้อม จมูกเนี่ยหักเข้าไปเลยต้องศัลยกรรมทันที ในยุคนั้นข่าวนี้นะครับโด่งดังเป็นอย่างมากหมอได้ออกมาบอกกล่าวว่าจมูกเขาเนี่ยเปราะบาง จนมีรายงานว่าเขาต้องใส่ปลายจมูกเทียม ผลออกมาก็อย่างที่เราเห็นเลยครับทุกคน ในยุคนี้อาจจะดูเหมือนง่าย แต่ว่าปลายยุค 80 ถือเป็นเรื่องที่ท้าทายในการศัลยกรรมมาก ฝีมือเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่ทันสมัยเท่าตอนนี้ โดยผลลัพธ์ที่ได้ไม่เป็นที่น่าพอใจ แพทย์ได้บอกว่ามันเสียหายจนแทบหายใจไม่ออก ก็ดูสิครับเลี้ยวลงไปกว่าเดิมเยอะเติบ ในช่วงนั้นไมเคิลแจ็คสันนะครับไม่ยอมออกจากบ้านเลย เนื่องจากว่าขาดความมั่นใจในตัวเอง ได้กลายเป็นจุดต่ำสุดของเขาเลยก็ว่าได้ และแน่นอนนะครับว่าหลังจากนั้นไมเคิลแจ็คสันก็ทำศัลยกรรมมาตลอด หรือเรียกได้ว่าติดการทำศัลยกรรมนั่นเอง ในส่วนผิวขาวไมเคิลแจ็คสันไม่ฉีดหรือว่าอะไรเด้อ แต่ว่าเขาเป็นโรคด่างขาวต้องใส่แขนยาวตลอด เพราะผิวไวต่อแสงบอบบางหากโดนแดดจะเสี่ยงเป็นมะเร็ง ส่วนคนที่เป็นโรคนี้นะครับบางคนก็ด่างเป็นจุดๆ แต่ในกรณีของไมเคิลแจ็คสันคือว่ามันลามไปทั้งตัวเลย หญิงสาวชาวอังกฤษผู้เสพติดการศัลยกรรม โดยเธอนะครับมีชื่อว่าพีซเบิร์น เป็นผู้ก่อตั้งวง Dead or Alive มาตั้งแต่ช่วงปี 1980 นู่นน่ะ ก็ได้มีชื่อเสียงโด่งดังมาเรื่อยหลายวงการ ยกตัวอย่างเช่นรายการเรียลิตี้โชว์ต่างๆ ได้ออกทีวีอยู่บ่อยๆ แน่นอนแหละครับก็ต้องมีความอยากสวยอยากโดดเด่น เริ่มทำศัลยกรรมที2ที จนเสพติดผ่านมีดหมอไม่ต่ำกว่า 300 ครั้งอ่ะและเคยเกือบเอาชีวิตไม่รอดมาแล้วหลายครั้งด้วย แน่นอนล่ะครับแต่ละครั้งมีความเสี่ยงอะเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวยาสลบเอยอะไรเอยและได้มีปัญหาสุขภาพตามมามากมาย เสียโฉมทั้งร่างกายจนแทบจำไม่ได้ แต่เขาก็ยังรู้สึก happy ดีกับใบหน้าตอนนี้ แน่นอนนะครับการแสดงสีหน้าผ่านหน้าจอทีวี เขาทำได้ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งรวมไปถึงการพูดสื่อสารอีกด้วย ผ่านมีดหมอมา 300 กว่าครั้งอะเนาะใบหน้าคงไม่ปกติเหมือนเดิมแน่นอน เวลาจะพูดจะยิ้มอะไรก็ไม่ค่อยถนัด และเขาก็ได้เสียชีวิตลงด้วยวัยเพียง 57 ปีเท่านั้นเอง โดยแพทย์นะครับระบุร่างกายเนี่ยไม่สามารถรับมือกับความเครียด จากการผ่าตัดหลายครั้งได้ นั่นถือเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญที่สุดในวงการดนตรี ที่ชายคนนี้ได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในด้านเพลง และการละเลงผ่านมีดหมอมามากกว่า 300 ครั้ง บางคนก็ศัลยกรรมเกินขอบเขตของมนุษย์ เป็นคนดีๆไม่ชอบอยากจะเป็นสัตว์เฉยเลย อย่างกับชายคนนี้เดนนิสอาฟเนอร์ ผมมองเผินๆตอนแรกนะครับนึกว่าผู้หญิง โดยชายคนนี้นะครับใช้เวลานานหลายปีเลย ในการปรับแต่งใบหน้าให้ดูคล้ายแมวมากที่สุด เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงร่างกายแบบสุดขั้วไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดในหลากหลายรูปแบบ เสริมซิลิโคนแก้มหน้าผากรวมไปถึงจมูก เท่านั้นยังไม่พอเด้อ ยังต้องสักตัวใบหน้าอีกมากมายหลายจุด ใครจะฉุดดึงสติกลับคืนมาก็ไม่ได้แล้ว ที่เด่นเลยอีกหนึ่งจุดเลยก็คือริมฝีปากด้านบนของเขานะครับ ต้องดึงขึ้นไปตึงเพื่อเลียนแบบจมูกของแมว โอ้โห เขาเก็บทุกรายละเอียดจริงๆ ในส่วนใบหูก็ต้องได้รับการผ่าตัด เพื่อให้มีขนาดเรียวลง ให้ดูเป็นทรงแหลมคล้ายหูแมวอ่ะ หนวดแท้ๆเลเซอร์โกนออกจนเกลี้ยง จากนั้นนำหนวดสังเคราะห์ยาวๆนะครับไปติดลงแทน จะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทีผมว่าดูวุ่นวายอ่ะ ยังต้องใส่คอนแทคเลนส์กับรูม่านตาแนวตั้งอีกด้วย เล็บก็ต้องไว้ยาวทำลวดลาย จะไปไหนมาไหนทีแต่งตัวมีครึ่งวัน ถ้าไม่ชอบจริงผมว่าทำไม่ได้เด้อเวอร์ขนาดเนี้ย ทนายชื่อดังกับความหวังที่น่าเจ็บใจแบร์รี่แฟร์แบนทนายที่มีความตั้งใจอยากจะย้อนวัยใสจึงตัดสินใจไปฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้ม2ทีไอ้ตรงร่องรอยยิ้มรักยิ้มมาเละชายคนนี้บอกไม่ชอบมันดูไม่โหดซึ่งการฉีดครั้งที่2เขานะครับเขาบอกว่ามันรู้สึกเจ็บปวดโอ้โหอย่างมากอ่ะจมูกของแบร์รี่ได้ติดเชื้ออย่างรุนแรงหลังฉีดไปโดนหลอดเลือดแดงซึ่งทำให้เลือดไม่สามารถไหลเวียนไปที่จมูกได้ทำให้ผิวหนังตายเป็นอย่างในภาพเลยครับทุกคนแต่ถึงกระนั้นก็เหอะทนายหนุ่มก็ยังไม่ยอมไปหาหมอยังไปปรึกษาคลินิกที่ฉีดให้นะครับนานกว่า3สัปดาห์ไอ้ยาพอไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเขาจึงตัดสินใจรีบบึ่งไปที่ห้องฉุกเฉินแต่กลับได้เพียงแค่ยาแก้ปวดซึ่งช่วยอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่สุดท้ายกลับมารักษาต่อที่บ้านประมาณ1สัปดาห์ก็นั่งแกะสะเก็ดออกกันเนี่ยมันแห้งอะเนาะถือว่ายังโชคดีที่จมูกไม่ได้แหว่งไปมีเพียงแค่เลือดไม่ไหลกลายเป็นเนื้อตายคล้ายสะเก็ดเท่านั้นเองแกะมันเลยสิโชคดีไปทนายเอ้ยเฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดถ้าสังเกตแล้วซูมเข้าไปดีๆนะครับเหมือนจมูกแกมันแหว่งไปหน่อยอ่ะตอนแรกผมนึกว่ากลับมาสภาพปกติที่แท้มีรอยแผลทิ้งไว้นี่หว่า เลเซลแนปเปียสาวจากเมืองเลสเตอร์เชียร์เธอได้ทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดดูปากของเธอสิครับปูดบวมยังเป่งอ่ะเธอบอกว่าได้ไปทำกับช่างเสริมสวยที่บ้านผมอ่านข้อมูลไปแทบไม่เชื่อกล้าไปทำได้ยังไงวะนะส่วนตัวเธอเองไม่รอช้ารีบไปหาหมอเข้ารับการรักษาถ้าสังเกตดูตรงด้านในปากนะครับจะเห็นได้ว่ามีก้อนเนื้อเป็นแผลอยู่ริมฝีปากเริ่มชาและความรู้สึกต้องนอนสะอึกทนไปอย่างนั้นประมาณ7วันก่อนอาการจะเริ่มทุเลาลงพระเจ้าจอร์จน่ากลัวเหลือเกินสิ่งที่เธอไปทำก็ไม่ต่างอะไรกับหมอเถื่อนนั่นแหละสุดท้ายเป็นไงเล่าเกือบปากเน่าเลยตี และทุกคนสามารถรับชมคลิปเก่าไว้ทางนี้เลยกดเลยกดเลย ในส่วนใครชอบดู spoil หนังแนวซีรีส์เกาหลีจีนตามไปตามช่องนี้กันได้เล็บลองฟินแน่ๆ